โรคที่เฮาพาเขากินนั่นแหละบาปพร้อม บาปพร้อม เถียงกันเถียงกันในกลุ่ม เถียงกันในกลุ่มแทบสิตีกันก็มีค่ะ กินได้เอ้ยกินได้โพดบ่ตายดอกเก็บมากินแล้วซั่นน่ะเอาในหนังสือข่อยกินบ่ได้เด้ เขาบ่พากินเด้ เอามันบ่ตายมันพิษสะสมเนาะผักมันบ่ได้พิษร้ายแรงถึงตายกะทันหัน ผักที่เป็นพิษจริง ๆนะคะ มันก็มีเขาใช้ประหารนักโทษนะคะ อันนั้นน่ะว่ามัน เจ้าไม่ได้สะสมเจ้าไม่ได้ทำลายแบบไตหรือว่าป่วยทีหลังนะอันนั้นน่ะเจ้ากินไปเนี่ยตายแท้นะคะ อันนั้นมันจะคล้ายๆแบบลำเป็นบ้องเป็นบ้องแล้วลำมันสีแดงน่ะนะคะ ในหนังสือบอกอันนั้นใช้ประหารนักโทษเลยนะคะ FC เนี่ยเจ้าพาเขากินแบบนั้นบางดูเจ้าสิได้ลาลงแต่คลิปแรกเจ้า <laughs> สวัสดีค่ะลุงเพชรนะคะ ลุงเพชรก็มาน้องแนนซี่นะคะ เจ็บผักค่ะ เจ็บผักนี่ค่ะ เวลามันบานมาดอกมันก็จะสีเหลืองๆค่ะนะคะ ได้เยอะแล้วนี่เห็นไหมคะ ได้เยอะแล้วแล้วก็เจ็บผักฟันสิงโตด้วย ฟันสิงโตเนี่ยก็เอาค่ะ ผักกาดก็เอาผักฟันสิงโตนี่เอาไปกินกับส้มตำค่ะ ไม่ได้แกงหรอก แต่รากมันเป็นยา เอาไว้ให้กระตอกกินกระตอกมันมาควัดเยอะเลยเนี่ย <laughs> กระตอกมันควัดทั้งรากเลย เพราะรากมันเป็นยาบำรุงหัวใจ ว่าจะเอาไปให้ ว่าจะเอาเมล็ดมันไปให้ฝากให้ลุงเพชรจะเอาไหม <laughs> ลุงเพชรจะเอาไหม <laughs> ลุงเพชรจะเอาไหม ไปประเทศไทยจะได้ส่งไปให้ เพราะมันเป็นยาจริงๆนะไอตัวนี้เนี่ย แล้วดอกมันนะที่สำคัญคือดอกมันสวยมากอู้เหลืองอลามสวย อีกหน่อยเดี๋ยวอีกหน่อยนางจะพาถ่ายให้ดูหมู่บ้านแถวนี้ไม่มีบ้านไหนไม่มีหรอกค่ะ แล้วมันก็ไม่ได้อันตรายอะไรนะ เวลาเราไถทำไร่ทำนาทำสวนมันก็รากมันไม่ได้ลึกค่ะ มันก็เป็นปุ๋ยไปนะคะ เนี่ย ก็เป็นปุ๋ยไป ไม่ได้ว่ากำจัดยากอะไร แต่ว่ามันแพร่ไวนะ มันดอกมันกระจายไป มันก็จะแพร่แล้ว แต่นะคะ มันก็คือเป็นยาจริง ๆนะคะ ตามตำราเลย แล้วก็แม้แต่ตัวกระต๊อกก็ยังมาขุดเอาไปกินเลยค่ะ ขุดเอาเนี่ยรากมัน นะคะ ไปกิน ใบมันเง่ามันนางชอบกินอย่างนี้แหละ เอาอ่อนๆนี่กำลังอันนี้มันกำลังจะออกดอกแล้ว จะออกดอกแล้ว เนี่ยกินเนี่ยหวานเลยแหละ <laughs> ขมค่ะ ขมนิดๆแต่ที่นี่กินจะเป็นยาค่ะ อร่อย แล้วเขาก็พากินเลยค่ะ มาอยู่ที่นี่เขาก็จะเก็บให้นางกินดูเขาก็บอกว่า เนี่ย เป็นสลัดนะ เป็นสลัดนะ อะไรนะต้นอย่างทำฟันสิงโตไง ที่ดอกเหลืองๆที่ลุงพลเคยขอนางอ่ะว่า คุณนางอะน่ะเอาเมล็ดฟันสิงโตมาฝากหน่อยนะอยากได้น่ะ ถามเขาหน่อยเขาอยากได้จริงไหม อยากได้จริงอ่ะที่ส่งไปให้ ส่งไปให้เราฝากไปให้ลุงเพชรด้วย เอาไปให้ป้าบอลไปให้ย่าพาปลูก มันกินนะคะ แกงแทนขี้เหล็กได้ มันเป็นยาบำรุงหัวใจบำรุงหัวใจบำรุงเลือดเลยเบาหวานด้วยนะคะ คือรากมันเนี่ยเอาไปต้มเป็นชา แล้วก็ นะคะ ดอกมันเนี่ยก็ตากแห้งเป็นชาได้ แล้วก็ที่สำคัญคือ นะคะ ทานได้สดเลยกินกับน้ำพริกส้มตำลาบก้อยนะคะ อร่อยมันออกขมเหมือนสะเดานิดๆอ่ะ ขมนิดๆหรือแกงแทนขี้เหล็กได้นะคะ รสชาติจะออกขมนิดๆแต่เวลากินกับน้ำพริกนางชอบส้มตำพวกลาบก้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอร่อยนางชอบทานอย่างนี้เลย ประมาณนี้ มีเมล็ดอยู่หน่อยนึงอยู่เก็บไว้อยู่ เมล็ดน่ะ เมล็ดมันน่ะ แต่ถ้าจะเอารอบเมล็ดรอบนี้ไม่ทันแล้วเพราะนางจะไปภายใน3 อาทิตย์นี่แหละนางจะกลับไทยแล้ว3 อาทิตย์ถึงไทยแล้ว นางกลับไปธุระนาง ไปทำธุระ แล้วนางกลับของนางตลอดอยู่แล้ว นางก็ไปทำธุระนางตลอด นี่ค่ะ เยอะเลยเห็นไหม <laughs> ต้นยังครับ <laughs> มันเป็นยา ฟันสิงโตเนี่ย แล้วที่สำคัญน่ะ ลุงเพชรเชื่อไหมว่า ลุงเพชรอ่ะปลูกเป็นสนามหญ้าได้เลยอ่ะ คือเป็นดอกไม้ประดับได้เลย คือมันสีเหลืองสวยไง สีเหลืองสวยแล้วเหลืองอลามเลย เหลืองอลามเลย สวย มันจะสวย มันจะเหลืองอลามเลย สวย อันนี้ผักกาดค่ะ ผักกาดหินบ้านเรานั่นแหละ <laughs> แต่มันเกิดธรรมชาติ จะมีแบบหินไม่เยอะ เหมือนบ้านรสชาติของบ้านเราเลยอ่ะ อันนี้หินเยอะ